มา หันไปดูที่กระจกหน่อยครับคุณเฟรน หันไปดูที่กระจกนะฮะ
นี่ฮะ
ไม่ใช่ครับถอยออกมาสิครับ หันออกมาอีกสิครับ หันไปดูกระจกก่อน เดี๋ยวไปดูตอนนี้เขาสร้างกระจกเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ เพลงมันมาแล้วครับมาดูต่อเพลงมันนะฮะเพลงมันนะฮะ
อ้วน
สุดยอด มีสไตล์การสร้างบ้านแบบกระจกย้อนหลังนะฮะ สวยอยู่ พี่เมื่อไหร่จะปิดหลังคาสักทีเนี่ย
นี่ รีบร้อนเลยอ่ะไม่รอเลย อดทนหน่อยนี่
กระจกมีข้อไม่ฉีดสัตว์น่ะ ขึ้นไปดูบน ผ่านฟ้านะครับ
เช้าแล้วนะ
เช้าแล้วมันต้องเช้าแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้เขาปิดหลังคาเลยแล้วกันเนาะ